แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่หก หน้าสิบสี่ ข้อสาม แสดงการแยกตัวประกอบของจำนวนนับโดยใช้การหาร การแยกตัวประกอบก็คือการเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณ ที่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ โดยใช้การหารในที่นี้เราจะใช้การหารสั้น ข้อสอง สี่สิบแปด สี่สิบแปด นะคะ เราใช้สามหารก่อนนะคะ สามคูณสิบหกเป็นสี่สิบแปด นะคะ นำสองหารสิบหก สองคูณแปดเป็นสิบหก นำสองหารแปด สองคูณสี่เป็นแปด นำสองหารสี่ สองคูณสองเป็นสี่ ก็จะได้เวลาเขียนนะคะ เราจะเขียนจากจำนวนที่น้อยไปก่อนนะคะ มีสองอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ตัว แล้วก็มีสามอยู่หนึ่งตัว ดังนั้น สี่สิบแปด เท่ากับ สองคูณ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 สามค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ